สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก่อนว่าจะมารีวิว figure นะคะของ Puzzle and Dragon นั่นเองนะคะก็จะเป็นเกมของ ทรี ดี เอส แบบนี้แต่นี่เขามี figure มานะเดี๋ยวก่อนเราจะมารีวิวให้ดูว่ามันเป็นยังไงค่ะจัดไปค่ะ เรามาดูในกล่องนะคะแกะออกมาแล้ว figure Puzzle Dragon นะคะก็จะเป็นแบบนี้นะก็จะเป็นเจ้า Dragon แบบนี้มาน่ารักมากนะแล้วก็จะมีฐานมาแยกค่ะ เลยเรามาดู figure Puzzle Dragon กันนะคะ น่ารักมากๆทำซะน่ารักเชียว ทำฐานดีด้วยนะ สวยดี สีเงาเงาด้วยเนาะสวยมากเลย ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวเจ้า Puzzle and Dragon นะคะ figure ตัวนี้ค่ะ ค่ะก็สำหรับคลิปนี้นะคะเก่าร้อยก็ขอลาไปก่อน อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ แล้วครั้งหน้าเนี่ยจะเอาอะไรมาให้ดูอีกก็อย่าลืมติดตามกันสำหรับคลิปนี้ไปละ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ